สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เซลล์นุนะครับ รอบที่แล้วนะ ผมเอาเป็นตัว D-Max นะครับ สีเทาดำนะครับ ให้ลูกค้าดูแล้วนะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูสีขาวกันบ้างครับ สีขาวก็สวยนะครับ รอบที่แล้วจะเป็นคันนู้นนะครับ มาดูคันขาวกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ลูกค้านะครับ ตัวนี้เลขไมล์น้อยมาก เลขไมล์หมื่นสี่นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ เอส เหมือนกันนะครับ เพลาลอยนะครับ ปี ยี่สิบสอง เลขไมล์หมื่นสี่ เอาราคาไปแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน พอนะครับ นี่โทษนะครับ อันนี้ก็แม็กใหม่ยางใหม่นะลูกค้า นี่นะครับ นะครับ แม็กลาย อาร์ อี นะครับตัวนี้ เครื่อง สามพัน ซี อี นะครับ แม็กลาย ซี อี พูดผิดนะลูกค้า เดี๋ยวทนนะครับ นี่ โอ้โห นี่แม็กหลังเฟี้ยวจัดนะครับ แม็กบรรทุกตัวนี้นะ ก็สวยนะลูกค้านะ ได้เป็นแม็กบรรทุกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ยางดอกแน่นๆนะ ของใหม่อยู่แล้วนะ นี่นะครับ นี่นะครับ พอกใหม่ด้วยนะครับ นี่นะครับ ของเราก็เช็ดรถนะครับ เช็ดทุกคันเลยนะครับ สวยกิฟนะลูกค้า หกสามเก้า นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ สนใจก็โทรมาเบอร์ผมเลยนะครับ ศูนย์แปดเก้า ห้าหนึ่งห้า สี่หนึ่งศูนย์สอง นะครับ หรือเอาเบอร์ผมมาไป add ไลน์ก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็น ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะครับ แอส ไซ ห้าห้าห้า พี นะ ลูกค้า อ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์ในรถกันบ้างดีกว่านะครับ ภายในรถนะ นี่นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งครันนะครับ เบาะหนัง นี่นะครับ ดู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 เลขไมล์
สวัสดีครับ
เลขไมล์หมื่นสี่นะครับ โคตรน้อยนะครับ ลูกค้า เลขไมล์นะครับ เกียร์หกเกียร์นะครับ โหในรถนี่หอมมากนะครับ หอมป้ายแดงนะครับ กลิ่นป้ายแดงอยู่เลยลูกค้านะครับ ก็หกสี่เก้านะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ รถมาไวไปไวนะครับ บางคันที่ผมเอาลงก็ไปหมดแล้วนะ ลูกค้านะครับ ใครสนใจก็นะครับ โทรมาก็ได้นะครับ หรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดเก้า ห้าหนึ่งห้า สี่หนึ่งศูนย์สอง ครับ หรือ add ไลน์นะครับ แอส ไซ ห้าห้าห้า พี นะ ลูกค้า นี่นะครับ ทักมาสอบถามเรื่องเอกสาร เรื่องอาชีพนะครับ ว่าอาชีพแบบนี้ใช้เอกสารแบบไหนนะครับ สอบถามได้นะครับ ปรึกษาได้หมดนะครับ ติดแบ็คลิสต์ติดมานานหรือยังนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาหมดนะครับ อ่าครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมทักมานะครับ สวัสดีครับ